มาแล้วครับมาครับตัวแรกครับ โอ้ไซส์ใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
ตะเพียน <laughs>
มันต้องเป็น balance
ครับ กราบสวัสดีพี่นะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลนะครับได้นำท่านผู้ชมมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยโตนนะครับ อยู่ที่อำเภอสันกำแพงครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เหตุมันบ่แม่เนี่ยพูดเปิ้นบ่ค่อยหันเจ้า
วันนี้ก็ มาครับ แบงค์ครับน้อยภูมินะครับ
เฮ้ยปลาดึงเว้ย
เอาแล้วครับเดือดแล้วครับมื้อเช้านะครับเกาเหลานะครับ ไป กินข้าวแล้วกันครับ มาแล้วครับมาครับตัวแรกครับ มาโชว์หน่อยสิมาโชว์หน่อยสิ
ไก่กันนะ
มาแล้วปลานิลครับปลานิล
ติดมาได้หมูครับ ติดมาได้หมูก็เลยขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อครับ
มาแล้วครับนิล
เอ็มปากนอนอยู่ฮะน่ะ
<laughs> มื้อเช้าครับเกาเหลาน้อยภูมินะครับวันนี้ นี่จะอย่างไรไปเดียวน้อยๆเนี่ย จะเปลี่ยนแนวไหน เอาแนวไหน
แล้วนี่
ฮะ
ผมบ่ใจ้จะเปลี่ยนขอเบ็ดไอ้ ผมนี่บ่ฮู้ว่าจะเอาอะหยังนะ ขอมันแล้วนี่เหรอ
เออ นี่มันหนักไป
โอ้ ไซส์ใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
ตะเพียน <laughs> ครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 โมงแล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับ วันนี้ป๋าบ่ค่อยกิ๋นนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนจะเยอะหน่อยนะครับ บ่เหมือนวันธรรมดา วันธรรมดานี่คนน้อยนะครับ ป๋าจะกิ๋นดีกว่านะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเก็บของขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ที่อ่างเก็บน้ำห้วยโตนนะครับ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็มีผลงานป๋านิลป๋าตะเพียนนะครับ ของน้าแบงค์นะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ สำหรับผมนั้นก็บ่ได้ป๋าเลยสักตั๋วนะครับ วันนี้นะครับ แห้วนะครับ วันนี้ ก็ถือว่ามาเปิดหมายเอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ มาพักผ่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่นะจะได้เข้ามารับชมเวลาผมได้อัปโหลดคลิปใหม่ๆ นะครับ จะได้เข้ามารับชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ปวดตา แกลุกไหม
วันนี้เป็นไงบ้างครับ น้อยภูมิครับผม วันนี้ได้ปลาก็ครับ
วันนี้ ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศนะครับ บ่ได้ ปลามากินบรรยากาศครับ แต่ บ่ได้เยอะปลามาเยอะกับต่อก็คือความสุขของการจอมเบ็ดนะครับ
นี่
คติของน้อยภูมิ สำหรับงานใหม่ธรรมชาติทุกชนิดต่อจากนี้ไปนะครับ
วันนี้มาหลิวเนาะ
ครับ หลิวระยะ 4.5 ระยะ 36 บ่เข้าเลยนะครับ
ครับ
แล้วหลังจาก
ระยะ 45เหรอ
ระยะ
45นี่เจอต่อเลย
45เจอต่อครับ 36เจอต่อครับ แต่27นี่บ่แก้วลงบ่เสี่ยงประกอบแล้วครับ เพราะว่ามันบ่มีที่เก็บเบ็ดเนาะ
โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับน้อยครับทริปหน้าที่ไหนดี
ครับ ทริปหน้านี่ ผมว่าเอาไอ้เจมส์มาดีกว่าเนาะเพราะว่าผมก็ติดรถมากับไอ้อะ
ได้ ได้กะโอเคทริปหน้าไว้เจอกันนะครับ
ครับ
รอลุ้นเอาเนาะว่าเป็นที่ไหนฝากติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ ครับช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็เก็บขยะทั้งหมด เอามารวมกันแล้วก็เผาทำลายนะครับ จะได้มีหมายธรรมชาติที่สวยๆงามๆนะครับ ไว้ตก ในครั้งต่อๆไปนะครับ